บ้าเกี่ยวกับความรัก ถึงแม้นานๆ จะมีโมเมนต์หวานออกสื่อให้ได้เห็นสักที แต่ถ้ามาทีไรก็มาเต็มตลอดสำหรับคู่ของพระเอกซุปตาร์ เจมส์ จิรายุ ตั้งศรีสุข กับโฟม หวานใจนอกวงการคนสวย ที่ปลูกต้นรักร่วมกันมานานหลายปี ซึ่งล่าสุดทั้งคู่ก็ได้ถือโอกาสดีๆ จัดทริปควงแขนกันไปพักร้อนท่ามกลางบรรยากาศแบบเป็นส่วนตัว พร้อมกับนำเอาภาพถ่ายช่วงเวลาความสุข ขณะยืนโอบกอดชมวิวทะเล ท้องฟ้า และแสงแดดอุ่นๆ ริมชายหาด มาแชร์ผ่านอินสตาแกรม เจ เอ เอช ให้แฟนคลับได้เข้ามากดไลค์ เท่านั้นยังไม่พอ เพราะในส่วนของแคปชั่นที่เจมส์ จิรายุเลือกมาใช้กับโมเมนต์นี้ ก็ดูจะหวานฉ่ำน่ารัก และดีต่อใจไม่แพ้กัน โดยมีเนื้อหาใจความว่า น้ำมีสถานะเป็นของเหลว คุณมีสถานะเป็นของผม แคปชั่นมีเป็นแสน แต่มีแฟนคนเดียวนะครับ งานหลักคือทำให้เธอโกรธ งานโปรดคือทำให้เธอรัก ซึ่งไม่เพียงแต่งานนี้ทั้งคู่จะสามารถกวาดยอดไลค์จากแฟนๆ ไปได้แบบล้นหลามถล่มทลายเท่านั้น แต่ทว่ายังถูกแซวหนักมากด้วยเช่นกันว่า หวานเวอร์ไม่เกรงใจคนโสดจริงๆ อีอี